มา ลับมีด ลับมีดเตรียมไว้ถ้ากรีดยางมื้อแลงพี่น้อง หิน มีด เพื่อฝนบ่ตก เตรียมไว้ลุกขึ้นมาก็ไปเลย ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮา บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เอากราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ กะ ยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮา คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ กะอยู่หัวอยู่สวนคือเก่าแหละพี่น้อง นั่งลับมีดมื้อนี้ ตอนแลงๆตะเว็นคล้ายค่ำ นั่ง ลับมีดกรีดยาง ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย กลางคืนมาก็ลงกรีดยาง กลางเว็น ก็ออก ไปไร่ไปนาหาเลาะเบิ่งนา พี่น้องฝน ก็บ่ตก ตกก็พอรินๆบ่เป็นน้ำเป็นตอน ออกไปนาก็ไปเบิ่งข้าวเหลืองคือเก่าหั้นล่ะ บ่แม่นว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้องใส่อยู่ปุ๋ย ใส่หลายอยู่ ห้าสิบไร่ เออสิบไร่ ทง น้ำประปาพี่น้อง ลุงไรก็ใส่ ห้ากระสอบ ก็ถือว่าก็ธรรมดา ไร่ละยี่สิบห้าโล มันก็ คือเห็นนั่นแหละพี่น้องมันบ่เขียวจักมันเป็นอิหยัง ก็มา เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง บางท่านก็คอมเมนต์ว่า บ่ใส่ปุ๋ย <laughs> ลุงไรใส่อยู่ สิบไร่ใส่ห้ากระสอบ ลุงไรว่า มันต้องเป็นโรคอย่างใดอย่างหนึ่งพี่น้อง ใบมันจะแห้งแห้งแล้วก็ แหมลงคัก ลุงไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ มาบอก กะ หลายๆอย่างกะลุงไรขอขอบคุณหลายๆ ที่แนะนำ ให้ เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ ลุงไรก็น้อมรับ ขอบคุณ หลายๆ ที่มีการติชม นี่พี่น้อง รับมีดนี่เป็นหยังจังเอามาแปะใส่เล็บ คันเกาะนี่ คือเข่าเลยพี่น้อง ถือว่าเข่าแล้วอันนี้ ได้ อย่ารับดุลหลาย มื้อวานนี่ ลุงไล่ก็ได้ไปพ่น ยา ฆ่า ฆ่าเพลี้ย บางคนเพิ่นก็ว่ามันเป็นเพลี้ยไฟ ลุงไลก็ซื้อยาไปพ่นเบิ่งมื้อวาน เดี๋ยวอีกจัก สี่ห้ามื้อ ลุงไลสิออกไปส่องเบิ่ง ว่า มันสิเป็นแบบใดมันสิเขียวบ่ ถ้ามันเขียวก็แปลว่า มันถูก มันเป็นเพลี้ยไฟถ้าบ่เขียวก็คือ บ่แม่น ก็นั่ง ลับมีดไปนำ คุย นำพี่นำน้องเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เหตุการณ์มันเป็นแบบใดเรื่องข้าวเรื่องน้ำ ก็คือเห็น พี่น้องมันก็แดงจริงหั้นแหละ ก็ลุงไลก็เห็นหลายๆธงก็เป็น คือๆกัน เป็นแดงแฮมใหม่คือกันนี่แหละพี่น้อง <sighs> เว้ามาละเมื่อย เตรียมไว้พี่น้องแต่เว็น ยาม บัดสิไปผัดจั่งตื่นขึ้นมารับมาฝนผัดสาพี่น้อง ก็ไปกับ ลุกขึ้นมาก็ ตีสองตีหนึ่งกว่าเกือบตีสอง ก็ไปกรีด กรีดก็พู้นแหล้ว ตีห้า แจ้งพอดี มื้อใดก็ได้ เมื่อคืนนี่ก็ลง เทิงอยากเป็นฝนเป็นลมแล่นออกแล่นเข้าพี่น้องเอ้ย ตัด ยางก็บ่คัก ยางก็บ่ออก ยางก็ได้ หน้าหนาวจักหน่อยพู้นล่ะพี่น้องมันจั่งสิออก ยาง ถ้าอากาศบ่เย็นนี่ มันบ่ออก บ่ย่อย ตาม ลุงไล เฮ็ดมานี่ก็หลายปีเดะพี่น้องเรื่อง กรีดยางนี่ ภาคใต้ลุงไลก็ไป ไปอยู่ สิบสามปี ไปเป็นลูกน้องเขาเจ้า โอ้ อดทนแท้ เรื่องกรีดยาง โดนเฒ่าแก่เว้าเฒ่าแก่ว่ามีสมติ ไป กรีดยางเข้าไม้แหน่เพิ่นก็เว้าให้ เพิ่นแพงแท้เดะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ติเพิ่นดอก ลุงไลไปก็จน ได้ เงินมา สร้างรั้วสร้างสวนนะพี่น้อง ก็พอได้กินได้ใช้นำ ยางนี่แหละ ถ้าบ่มียางก็จัก สิไปหาแบบใด ลงใต้ก็พู้นละแถว สุราษฎร์ เป็น จั่งบุญอยู่ลุงไลลงไป อยู่ภาคใต้ก็ ถูกแต่หม้องเจริญอยู่ ถูกเฒ่าแก่ดีอยู่พี่น้อง ตัดยาง หลายเด้พี่น้องเอ้ย สองทุ่ม ลง ลงยางลงกรีด เจ็ดโมงเช้า ยังบ่แล้วอยู่ กรีดยางอยู่ภาคใต้ ยางออกหลายปานใดอยู่ เฮ็ดแผ่นตอนนั้นพี่น้องก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ว่าไปลงภาคใต้เฮ็ดจั่งใด ก็ไปตัดยางรับจ้างพี่น้องตัดยางหลาย ยางนะ เรียบร้อยตัวนี้ ยางนั้น สี่พัน ลงตั้งแต่สองทุ่ม จน บ่ฮู้ว่า ฝันเป็นแบบใด บ่รู้เลย ฮอกก็สะเลิบไปพี่น้อง ลุกล่ะตื่นล่ะ คันบ่เฮ็ดแบบนั้นก็บ่ได้ ตัดบ่เบิดพี่น้องเพิ่นให้ตัดเวียน พัก พัก พักข้างหนึ่งก็ไปตัดอีกข้างหนึ่ง เวียนอยู่หั่นน่ะ ลุงไล่สู้ได้เก้าคืน เกือบมันตาย มื่นหูมื่นตาบ่ขึ้น ไปกับแม่บ้าน โพด เฮ็ดแผ่นกัด ได้เช้าละ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบแผ่น เฮ็ดสองคน ครอบ เอาหลายโพดพี่น้องมันล้นมือ เฮ็ดบ่ไหว แต่ปานนั้น ลุงไล่ก็อยู่ได้ฮอดห้าปีพู้นเดะแปลงนี่ แปลงยางอ่าหลายนี่ แต่ส่วนอื่นนั่นบ่นับ เอาเอาแปลงเดียวนี่ ตัดบ่เบิดนี่ ได้ เช้าละร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ ราคายางตัวนั้นก็บ่แพงปานใด ได้ ราคายางก็สิอยู่ สามสิบปลายสูงสุดก็มาอยู่สี่สิบ โลหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ลุงไล่ก็ไปทำงาน กรีดยางภาคใต้เป็นลูกน้อง เพิ่นหั้นแหละ จั่ง พอมีใช้พี่น้อง เพิ่น ได้กินหยังอยากหยังก็พอได้ซื้อได้หาได้กินนำเพิ่นอยู่พี่น้อง ใครอยู่ ก็ได้เงินส่วนนั้นล่ะ ลุงไลก็มาสร้าง สวนอยู่ นี่ล่ะอยู่บ้านนี่แหละ ก็มาซื้อดินซื้อดิน นำแหน่ ก็สร้างบ้านนำแหน่ ตอนนั้น แต่ว่า ตอนนี้น่ะหมดล่ะพี่น้องเอ้ย ยางก็บ่เป็นราคา เงินเก่าก็เบิดเงินใหม่ก็หาเข้ายากบาดนี้ คือแม่นคัก แต่ตอน ลุงไลยังบ่ทันได้ลงไปภาคใต้พี่น้อง สิเล่าสู่ฟังลุงไลทุกข์แท้เดะ มากะ มาเป็นเขยสู่เพิ่น โอ้ยลำบากคัก เพิ่นก็พาใส่มัน ปลูกแตงโม เฮ็ดนาก็หลายทุ่งอยู่เดะพี่น้องเอ้ย สมัยนั้นก็ข้าว เอ่อ แนวเอาตอกมัดเนาะ เอามาฟาดมาตีเอาแต่เก่า เบิดตอกตอก สองหมื่น กว่า ถือว่าสองหมื่นมัด สองหมื่นกว่ามัด ลุงไล่ฟาด โอ้โห เอาอยู่ผู้เดียวอยู่แอบแอบ เอาเข้า ขึ้นใส่เหล้า สองสามมื้อ กับปีใหม่ พี่น้องคิดว่า มันเป็นแบบใดซ่าบ่หรือไวอยู่บ่พี่น้องว่า เอาอยู่ผู้เดียวแอบแป๊บ ฟาดข้าวแต่กิจกรเนี่ย ต้องเอาข้าวมากองใส่ในล้อมในลานพี่น้อง อันนี้ก็คือเว้าสู่กันฟัง แต่เก่า มันก็บ่คือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้พะ เอารถมาเกี่ยวแล้วออกมาเป็นเม็ดเลย แต่หั้งบ่ได้ข้าวคือสมัยเก่า สมัยเราดำ มาฟาดมาตีเอา มานวดเอา ได้ข้าวหลาย ก็มานั่ง เว้า เล่าความเก่าความหลังสู่พี่สู่น้องฟัง สิ่งที่มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ บ่เข้าพี่น้อง ยาก ยากอยู่ มาเป็น เขยเพิ่นแรกๆนะยาก ยากคักพี่น้องเอ้ย สิคือกันกับลุงไรเว้าอยู่บ่ แนวมาอยู่นำเพิ่นเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดช่วยเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น เงิน นี่เพิ่นให้ก็จั่งได้ใช้เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้ใช้ กรุงเทพ ลุงไรก็ไป สู้บ่ได้ ลุงไรสู้บ่ได้ไปกรุงเทพทำงานบ่บ่ไหว ก็หนีจากกรุงเทพขึ้นมาจากกรุงเทพกะบ่อยู่ต่อลงภาคใต้คือลุงไลเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้องลงไปภาคใต้สิบสามปี แล้วก็มารับเอายางอ่าหลายๆนะห้าปี อยู่ห้าปี ยางที่ออกร้อยเจ็ดสิบแปดสิบถ้าตัดเบิดนะโอ้ยย่านเฮ็ดบ่แล้วอยู่พี่น้อง มันหลายโพดนั่นก็โพดแล้วร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบข้าวเช้าบ่ายสองซั่วจะเฮ็ดยางเบ็ดเสร็จแล้วได้เอาไปตากสี่โมงแลงอาบน้ำอาบในแล้วก็นอนนอนมันก็บ่บ่ใช่ว่ามันสิหลับเนาะพี่น้องซั่วสิหลับได้ก็พอสะเลิบนี่แหละยังบ่ได้ฝันลุกอีกแล้วเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังสู่ฟังความทุกข์ความยากความลำบากลุงไลก็เจอมาเบิดก็ยังลำบากกะซุมื้อนี่ก็มากรีดยางเจ้าของกะกะไคแหน่มันบ่ได้แบ่งบัดนี้ถึงแม้นว่ามันสิได้น้อยเฮาก็ได้เป็นของเฮานี่ก็คือเว้าสู่ฟังรับมีดไปพร้อมพี่น้องเอ้ยเอาแล้วรับมีดสามเล่มตัดสามคนว่ายางหลายปานใดคือตัดหลายแท้ยางก็อยู่วางสองพันนี่แหละพี่น้องฮะลาเด้บาทนี่ได้เวลาสมควรมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเรื่องเก่าเรื่องหลังแน่แล้วก็คุยสัพเพเหระรับมีดไปนำอ่าสำหรับคลิปนี้กะลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันสู่คู่สู่คนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม